train ผู้ช่วยเข้าเคสผ่าฟันคุดยังไง ใช้เวลาไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมง แล้วพร้อมเข้าเคสได้ทันที โดยที่ผู้ช่วยจะรู้ว่าต้องเตรียมอะไร ต้องทำอะไร แล้วก็ทำงานได้อย่าง sterile วันนี้หมอจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังกันค่ะ
หมอจะเริ่มจากให้ผู้ช่วยเข้าเรียนคอร์สช่วยงานศัลย์อันนี้นะคะ
ในนี้เนี่ยก็จะเป็นวิดีโอที่สรุปเนื้อหางานผ่าฟันคุดเอาไว้ให้ทั้งหมดเลย ตั้งแต่เตรียม unit ยังไงแต่งตัวยังไง และที่สำคัญคือมีตัวอย่างการเข้าเคสผ่าฟันคุดให้ด้วย อันนี้หมอก็จะเน้นให้ทีละ step เลย ว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ยผู้ช่วยต้องทำยังไง พร้อมกับสอนให้รู้จักเครื่องมือทีละตัวด้วย ใช้เวลาเรียนแค่ สี่สิบ นาที และถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถมาย้อนดูซ้ำได้ตลอด และยังมีหนังสือคู่มือให้ผู้ช่วยไว้ทบทวน ผู้ช่วยก็สามารถจัดตามหนังสือคู่มือนี้ได้เลย ก็จะทำให้เตรียมของได้ครบค่ะ หลังเรียนจบหมอก็จะให้ทำแบบทดสอบความเข้าใจ อันนี้ก็จะมีเฉลยให้แบบละเอียดด้วย ถ้าผู้ช่วยทำแบบทดสอบผ่านแล้ว หมอก็จะให้ผู้ช่วยเริ่มเข้าเคสได้ค่ะ ตอนเข้าเคสจริงก็ต้องสอบปฏิบัติด้วยเหมือนกัน ตั้งแต่การจัดเซต การแต่งตัว การเข้าเคสไปจนถึงการเก็บเครื่องมือ อันนี้หมอก็จะมีเกณฑ์ไว้ประเมินผู้ช่วยภาคปฏิบัติด้วยนะคะ
คอร์สนี้ก็จะรวมการช่วยงานศัลย์ minor surgery เอาไว้ให้ทั้งหมด สมัครคอร์สแล้วก็จะได้รับรายการทั้งหมดนี้ไปเลย เอาไว้ train ผู้ช่วยที่คลินิกเองได้ง่ายๆ ช่วยให้ทั้งประหยัดแรงและเวลาในการสอนผู้ช่วยทำให้ train ผู้ช่วยได้อย่างเป็นระบบ คุณหมอท่านไหนที่สนใจก็สามารถทักแชทเพื่อสมัครคอร์สได้เลยนะคะ